สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกระบองเพชรสวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แต่จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านในทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่ง สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง สวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้น พับไปด้านหลัง เอียงมาฝั่งด้านซ้าย โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้น ม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าเป็นกรวยอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลาย เสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งทับด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามแล้วก็เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้ เสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่สี่นี่นะคะ เราจะนับมาสี่ช่องนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลย ก็จะชนหนึ่งรอบพอดีนะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลาย เสียบลงไปตรงกลางระหว่างกลีบนี่เลยนะคะ ตรงฐานนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะคะ จับกลีบให้ริบบิ้นตัวนี้นะคะ ให้อยู่ระหว่างกลีบนี้นะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ อีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีก็จะตัดให้รับกับกลีบด้านบนนะคะ นี่นะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกระบองเพชรสวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ